สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ชาวโนนิที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บอกได้เลยว่ากรี๊ดกันดังๆเลยนะคะ ชาวโนนิของเรา คือเรามีโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบภาพคู่นะคะ เนื่องด้วยน้องณิชาแล้วก็โตโน่นะคะ ได้ไปร่วมงานแต่งงานของคุณอนันดานั่นเองเนาะ มีโมเมนต์ที่แบบว่าน่ารักน่ารักให้เราได้เห็นกัน ให้เราได้ยิ้มกันนะคะ ในฉบับของโน่นิของเรานั่นเองนะคะ อ่ะ ว่าจะเป็นยังไงเรามาดูภาพและคลิปกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะ จากคลิปนี้นะคะก็มีความ อ่า แอบถ่ายอะไรอย่างนี้เนาะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะคะ แล้วเราก็ได้ภาพนี้มานะคะ จากการที่น้องณิชาได้ถ่ายภาพนะคะ แล้วก็มีคลิปนะความน่ารักของ อ่า เพื่อนๆนะคะ ที่ถ่ายกันอะไรอย่างนี้เนาะ แบบน่ารักน่ารักให้เราได้เห็นโมเมนต์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีสตอรี่ของน้องณิชานะคะ ให้เราได้เห็นความน่ารักของน้องอะไรอย่างนี้เนาะ คือแบบ แค่นี้เราก็แบบมีความสุขแล้วอะทุกคนที่เราได้เห็น เห็นโน่นี้ของเรานะคะ ได้ออกงานคู่นะคะ ได้มีคลิป คู่น่ารักน่ารักให้เราได้เห็นกัน ให้เราได้ยิ้มแก้มแตกนะคะ แล้วก็ให้เราทุกคนนะคะ มีความสุขกับ อ่า ความน่ารักของน้อง กับความรักของน้องอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณว่า ไปดูงานไว้ก่อนเนาะ อะไรประมาณนี้ เออ เนาะทุกคน คือเรามีความสุขของเราอะเนาะ เออ ที่ได้เห็นภาพและคลิปอะไรแบบนี้นะคะ ก็อยากให้เห็นแบบโมเมนต์แบบนี้บ่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่มี ภาพและคลิปให้เราได้เห็น ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอ่อ เพื่อนๆของน้องณิชาอะไรอย่างนี้เนาะ ที่อัพสตอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ย ให้เราได้เห็นกัน แล้วก็มีภาพให้เราได้เห็นกันนะคะ แล้วก็มีภาพจากพี่เมย์ผู้จัดการของโตโน่นะคะ แล้วก็ได้โพสต์ภาพในงานแต่งงาน ให้เราได้เห็นว่าน้องได้ถ่ายภาพแล้วก็ได้ไปงานร่วมกันเนาะ เออ จากการที่เราได้เห็นก็ เมื่อคืนเนาะ เราก็มีความสุขกันนะคะ หลังจากที่เราก็เฝ้ารอโมเมนต์นะคะ ของโน่นี่ของเรานั่นเองนะคะ ต้องก็จับตามอง <laughs> ส่องดูสตอรี่นะคะ ตลอดนะคะ ว่าจะมีโมเมนต์คู่น่ารักน่ารักออกมาให้เราได้ชื่นชม ให้เราได้ฟิน ให้เราได้แบบว่า เม้าท์มอยอะไรกันอย่างนี้เนาะทุกคนแบบน่ารักน่ารักให้ให้เราได้แบบชุ่มฉ่ำหัวใจอะไรอย่างนี้เนาะแต่เราก็ทราบอยู่แหละเนาะว่าน้อง ไปด้วยกันเออว่างก็ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนโอ้ยมีความสุขมากอ่ะอืม ฟังจากเสียงต้อมก็น่าจะรู้แล้วว่ามีความสุขและต้อมก็เชื่อว่าทุกคนมีความสุขนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะที่เราได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักของน้องนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะคลิปอาจจะมีไม่เยอะเนาะแต่ความรู้สึกของเรานี่คือมันล้นออกมาจากหัวใจและก็ยิ้มแบบไม่หุบเลยนะคะทุกคนต้อมก็ยิ้มแบบไม่หุบเลยเออในขณะที่พูดอยู่นี่ก็ยิ้มแบบไม่หุบอะไรประมาณนี้นะคะมีความสุขที่ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แซวๆน้องไปว่าเออไปดูงานเนาะแต่ละงานก็ ไปเป็นแขกก่อนเนาะเออแล้วก็รอรอลุ้นอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามนะคะช่องของต้อมก็ฝาก กดติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็เราจะไม่พลาดคลิปต่อไปในความฟินในความน่ารัก ของช่องของเรานั่นเองนะคือ Rosdachannel นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ฝากติดตามช่อง ใน ไอ จี เนาะ Rosdachannel นะคะแล้วก็ ทาง TikTok นะคะถ้าใครเล่น TikTok ก็ Rosdachannel แล้วก็ slash โน่นินะคะทุกคนก็สามารถไปกดไลค์คอมเมนต์กันได้นะอ่า ส่วนช่องทาง YouTube ก็จะไม่ได้ก็จะได้ยินเสียงของต้อมมา react คลิปของโน่นิของเรานั่นเองนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็พูดมาพอสมควรแล้วนะคะฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ